สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูใหม่เช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเปรียบเทียบปริมาณของน้ำในภาชนะที่เท่ากัน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันคุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าช่างตวงวัด ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
Okay.
ชั่งตวงวัดเป็นวิธีที่เรารู้ค่า ใครอ้วนใครผอมบอกมา ตาชั่งรู้ค่าน้ำหนักของเรา หมูเนื้อผักผลไม้ หนักเท่าไรก็ชั่งเอา ความสูงความยาววัดได้ ระยะไกลไกลไม้บรรทัดบอกเรา แขนขาหรือจะก้าวเท้า ถ้าใช้เชือกยาวก็วัดได้เหมือนกัน หุงข้าวหรือทำอาหาร ใช้แป้งน้ำตาลข้าวสารน้ำมัน ปรุงได้อร่อยเร็วพลัน หากเรานั้นมีถ้วยตวงช้อนตวง เด็กๆจงจำให้มั่น ถึงหน่วยสำคัญทั้งวัดชั่งตวง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงของคุณครูสนุกกันไหมเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย ขวดใบที่1และขวดใบที่2 ขวด2ใบนี้มีรูปทรงที่เหมือนกัน และมีขนาดที่เท่ากันนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย ต่อไปนะคะเราจะนำน้ำสีแดงนะคะ มาเทใส่ในขวดแล้วดูว่าขวดไหนมีน้ำปริมาตรมากกว่ากัน ขวดใบที่1เราจะมาเทน้ำสีแดงลงไปในขวดนะคะ เสร็จแล้วหมดแก้วแล้วนะคะ ต่อไปขวดใบที่2เราจะมาเทน้ำสีแดงลงไปในขวดใบที่2นะ หมดแก้วแล้วค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าขวดไหนมีน้ำปริมาตรมากกว่ากัน ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ขวดที่1นั่นเองมีปริมาตรน้ำที่มากกว่า
เพราะว่าขวดที่1มีระดับน้ำสูงกว่าขวดที่2นั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบปริมาณของน้ำในภาชนะที่เท่ากันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย